ส้มโอเพชรยนต์นะคะ อยู่กับส้มโอกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจออกรถนะคะกระบะมือ 2 ทุกรุ่นเลย สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ 080-344-2261 นะคะ เบอร์จะอยู่ในคลิปนี้ด้านล่างเลย หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากลองเข้ามาดูตัวรถของเพชรยนต์นะคะ อยากลองเข้ามาดูรถจริงก็เพชรยนต์จะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มโอพามาชมนะคะ ตัวรถนะคะ กระบะนะคะ รุ่นทำมาหากินอีกหนึ่งคันเลยจะเป็นตัวกระบะ Toyota Revo แบบตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 เครื่อง 2.4 มีเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Toyota Revo 2.4 ตัว E เกียร์แมนนวลนะคะ เป็นรถปี 2016 แบบตัวเตี้ยนะคะ ติดแครี่บอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์เลย ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย คันนี้ราคาตั้งขายแค่ 465,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 8,000 ถึง 9,000 นะคะ ลูกค้ารายได้นะคะประมาณนะคะ ถ้ารายได้นะคะประมาณ 17,000 นะคะ หรือว่ารายได้ประมาณ 18,000 ซื้อคนเดียวจบเลย แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว ไมล์นะคะแค่ 175,000 เท่านั้นเองนะคะ คันนี้ก็ยังเป็นโฉมหน้าเดิมอยู่นะคะ เป็นตัวเกียร์แมนนวลแบบตัวเตี้ยนะคะ ผ่อนถูกผ่อนสบาย ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่แนะนำคันนี้เลย มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ บันไดข้างนะคะเป็นแบบเหล็กนั่นเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ เครื่องคันนี้เครื่องดีเซลนะคะ ยางปีใหม่นะคะ ดอกยางแน่นๆ คันนี้ลูกค้าได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวแครี่บอยนะคะอเนกประสงค์ให้เลยนะคะกรอบไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับในส่วนของนะคะ บันไดด้านหลังนะคะคันนี้ยังไม่ได้ถอดออกแล้วก็ตาโลโก้ยังอยู่ครบนะคะ ในส่วนของตัว Carry Boy นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานยังไงก็แจ้งได้นะคะ มีบริการในการถอดออกให้ แล้วก็คันนี้นะคะ มีในส่วนของการติดฟิล์มรอบคันนะคะ มาพร้อมกับกระจกแท้กระจกเดิมนะคะ auto alarm เป็นตัวเซ็นเซอร์ความปลอดภัยให้นะคะสำหรับคันนี้ก็โฉมหน้าเดิมนะคะ ลูกค้าก็จะยังได้เป็นตัวไฟ multi-reflector อยู่พร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ แบบโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยรถมีการปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะคันนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยสำหรับ Toyota Revo 2.4 นะคะ ตัว E นะคะ เป็นแบบตัวเตี้ย 4 ประตูด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์ก็จะมีรถนะคะ เข้าใหม่เป็นจำนวนมากเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาตัวกระบะไว้ใช้งานอยู่ สามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจในการจัดไฟแนนซ์นะคะ อยากดูในส่วนของตัวรายละเอียดยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันค่ะ จบทุกคันดันทุกเคสอย่างแน่นอนค่ะ ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะที่กำลังนะคะ มองหาในการซื้อสดนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นกันค่ะ แล้วก็สำหรับนะคะวันนี้ก็ส้มโอนะคะมาแจ้งในส่วนของตัวโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ส่งรถสไลด์ฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ0 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ขับรถฟรี 90 วันเลย หรือว่าลูกค้านะคะที่นะคะเครดิตเข้าเงื่อนไขค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษนั่นเองนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 ยังไงนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลย แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดตัวรถเข้าใหม่ของทางเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวส้มโอจะมาอัปเดตให้ค่ะ สวัสดีค่ะ